อินโทรเวิร์ต และ Extrovert เป็นแนวคิดที่เกี่ยวกับลักษณะบุคลิกภาพของมนุษย์ ที่มีพื้นฐานมาจากการวิจัยทางจิตวิทยา โดยแนวคิดนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยนักจิตวิทยาชื่อดัง คาร์ล ยุง ลักษณะนิสัยของคนเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือ อินโทรเวิร์ด คนชอบเก็บตัวและ Extrovert คนชอบเข้าสังคม ซึ่งคนเรานั้นมีทั้งสองด้านในแต่ละคน แต่จะมีด้านใดด้านหนึ่งที่เด่นกว่าเสมอในทุกๆคน คนชอบคิดว่า อินโทรเวิร์ด คือคนที่ชอบเก็บตัว โลกส่วนตัวสูง ซึ่งคำนิยามนี้ มักถูกมองในแง่ลบมากกว่ามองในแง่บวก เพราะคนส่วนใหญ่นำคำนี้ไปเชื่อมโยงกับคำว่า ต่อต้านสังคม และไม่รับฟังคนอื่น ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย การที่คุณจะเป็น อินโทรเวิร์ด หรือ Extrovert นั้น มันไม่ใช่ขาวหรือดำ ไม่มีผิดหรือถูก ไม่มีฝั่งไหนเหนือกว่าฝั่งไหน แต่คนส่วนใหญ่มักจะมองว่า คนที่เป็น Extrovert น่าคบหามากกว่า เพราะดูเป็นคนเปิดเผย เข้าถึงง่าย พูดเก่ง และเข้าสังคมเก่ง ความจริงแล้ว คนที่เป็น อินโทรเวิร์ด นั้น ก็มีสังคมในแบบของตัวเอง ซึ่งถ้าคุณได้เป็นเพื่อนกับพวกเขาแล้ว คุณจะได้อะไรดีๆจากพวกเขาไม่น้อยเลย ความจริงแล้วคนในกลุ่มของ อินโทรเวิร์ด จะเป็นคนช่างสังเกต และเก็บรายละเอียดรอบตัว มีความรอบคอบ พวกเรามาทำความรู้จักกับคน อินโทรเวิร์ด กัน โดยลักษณะที่เด่นชัดของคนแบบ อินโทรเวิร์ด นั้น ไม่ชอบเข้าสังคมกลุ่มใหญ่ และไม่ชอบสุงสิงกับคนที่ไม่สนิทกันจริงๆ พวกเขาไม่ได้แอนตี้ผู้คน แต่เป็นเพราะว่า พวกเขาชอบการสนทนาที่มีความหมายและลึกซึ้ง มากกว่าที่จะพูดคุยตามมารยาท พวกเขาไม่ชอบเป็นจุดสนใจในคนหมู่มาก จนบางครั้งดูเหมือนว่าพวกเขาเป็นคนขี้อาย หรือไม่ก็กลายเป็นคนเย่อหยิ่งในสายตาผู้คน พวกเขาเลือกที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองสนใจ และรู้ว่าคนรับฟังนั้นใส่ใจที่จะฟัง เพราะเขาจะไม่เสียเวลาพูดอะไรออกไป กับผู้ฟังที่ไม่สนใจจะฟังจริงๆ ทำให้พวกเขากลายเป็นคนพูดน้อย จริงๆ แล้วพวกเขาเป็นคนคิดเยอะ จึงเลือกที่จะพูดเรื่องไหนออกมาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ในขณะที่คน เอ็กโทรเวิร์ต นั้น จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า เวลาได้อยู่กับผู้คน ได้รับแรงบันดาลใจจากการใช้เวลากับคนอื่นๆ พวกเขาจะรู้สึกเหงาถ้าต้องทำอะไรคนเดียว สำหรับคนอินโทรเวิร์ตนั้น พวกเขาสามารถมีความสุขเวลาอยู่คนเดียวได้ เวลาที่อยู่คนเดียวพวกเขาจะรู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลัง มันทำให้มีเวลาคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆกับตัวเอง มันทำให้พวกเขาผ่อนคลาย เพราะไม่ต้องทำอะไรตามใจใคร หรือไม่ต้องพยายามคุยอะไรกับใครโดยไม่เกิดคุณค่า พวกเขาชอบอยู่กับคนสนิทและคนที่รักเขา มันทำให้เป็นตัวของตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองของพวกเขา ไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่ได้รัก หรือไม่ได้แคร์พวกคุณ แต่มันเป็นเพราะว่าธรรมชาติของพวกเขาจะดูแลตัวเอง และพักผ่อนสมองในเวลาที่อยู่คนเดียว ถึงไม่แปลกอะไร ที่คนอินโทรเวิร์ตจะกินข้าว ดูหนัง ฟังเพลง เดินเล่น หรือทำอะไรหลายๆ อย่างคนเดียวได้อย่างสบายใจ คนอินโทรเวิร์ตคือนักคิดที่มีประสิทธิภาพสูง พวกเขามักเป็นคนที่ถูกเพื่อนๆถามความเห็นเสมอ เพราะทุกคนที่ได้รู้จักกับพวกเขาจะรู้ดี ว่าพวกเขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียด เป็นคนคิดมากกว่าพูด ความเห็นของพวกเขาจึงมักมีอะไรดีๆอยู่เสมอ พวกเรามาลองเช็คดูว่าตัวเองเป็นคนแบบใด เป็นอินโทรเวิร์ตหรือเปล่า ต่อไปนี้จะเป็นสัญญาณ 9 ประการ ที่จะบอกว่าคุณเป็นอินโทรเวิร์ตหรือไม่ 1. คุณจะมีความสุขเวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเล่นเกม อ่านหนังสือ กินข้าว ดูหนัง หรือฟังเพลงคนเดียว คุณก็รู้สึกสุขใจไม่เป็นปัญหา ไม่รู้สึกเหงา หรือขาดหาย แต่กลับรู้สึกเหมือนได้พักผ่อน และชาร์จพลัง แม้ว่าจะมีงานพบปะสังสรรค์มากมายให้คุณเลือกไป คุณก็ไม่ไป คุณเลือกที่จะใช้เวลาว่างอยู่กับตัวเองมากกว่า 2. คุณสามารถคิดถึงไอเดียดีๆ เมื่ออยู่คนเดียว คุณไม่ได้ต่อต้านการเสนอความคิดเห็น หรือการถกปัญหากันในกลุ่ม แต่เมื่อคุณอยู่คนเดียว คุณมักจะกลั่นกรองความคิดออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไอเดียบรรเจิดของคุณ มักจะเกิดขึ้นได้ดี เวลาที่คุณอยู่คนเดียว 3. คุณจะเป็นผู้นำที่ดีได้ต่อเมื่อลูกทีมพร้อมที่จะนำตัวเองในระดับหนึ่ง คุณสามารถดึงศักยภาพของคนออกมาได้ดี ถ้าผู้ร่วมงานหรือลูกทีมรู้หน้าที่ตัวเองแล้ว คุณไม่ใช่คนที่จะคอยจี้ หรือกระตุ้นให้ผู้ร่วมงาน หรือลูกทีมทำสิ่งต่างๆจากศูนย์ เพราะการทำแบบนั้นต้องใช้แรงมากในการออกคำสั่ง ต้องคอยพูด คอยสอน ซึ่งนั่นมันไม่ใช่งานถนัดของคุณ 4. คุณจะเป็นคนท้ายๆที่เสนอตัวทำอะไรสักอย่าง เป็นคนสุดท้ายที่ยกมือเวลาตอบคำถามในห้องเรียน ตลอดจนให้ไอเดียต่างๆในที่ประชุม แม้ว่าคุณจะรู้คำตอบหรือมีไอเดียที่ดี คุณก็เลือกที่จะให้คนอื่นเป็นจุดสนใจไปก่อน ยกเว้นต่อเมื่อคำตอบนั้นไม่ถูกต้อง หรือไอเดียไม่ถูกใจ คุณจึงจะเสนอความคิดเห็นของตัวเอง คนอื่นมักจะถามถึงความคิดเห็นของคุณ ถ้าคุณสังเกตว่าคนชอบถามว่าคุณมีความเห็นอย่างไรในเรื่องต่างๆ มันก็เป็นไปได้สูงว่า คุณนั้นเข้าข่ายเป็นอินโทรเวิร์ด คนอื่นอาจคิดว่าคุณช่างสังเกต เลยอยากให้คุณแชร์ความเห็นออกมา จึงทำให้คนอื่นชอบถามความคิดเห็นจากคุณ 5. คุณชอบใส่หูฟังเวลาที่ต้องอยู่ในสถานที่ที่มีผู้คน ไม่ว่าจะขึ้น BTS ขึ้นรถเมล์ เดินไปทำงาน หรือออกกำลังกาย คุณมักจะใส่หูฟังเสมอ มันอาจจะใช่ที่คุณชอบฟังเพลง แต่ลองถามตัวเองดูดีๆ ว่าคุณกำลังเลี่ยงที่จะพูดคุยกับผู้คนอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ มันก็บอกได้เลยว่า คุณเข้าข่าย อินโทรเวิร์ด 7. คุณพยายามหลีกเลี่ยงผู้คนที่กำลังโกรธ และเกรี้ยวกราด คุณจะไม่อยากเผชิญหน้ากับคนที่อารมณ์ไม่ดี หรือโมโหง่าย ไม่ว่าคนคนนั้นจะระเบิดอารมณ์ใส่ คุณก็จะหลีกเลี่ยง เพราะคุณไม่เก่งพอที่จะรองรับอารมณ์รุนแรงแบบนั้น มันจะทำให้คุณรู้สึกหมดแรง ห่อเหี่ยว 8. คุณได้รับอีเมลข้อความ และสายโทรเข้ามากกว่าที่คุณจะส่งและโทรไป คุณพยายามหลีกเลี่ยงการคุยกับผู้คน แม้ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์ก็ตาม ถ้าจำเป็นจริงๆ คุณก็เลือกที่จะใช้วิธีส่งข้อความ ส่วนใหญ่คุณจะเป็นคนได้รับมากกว่าเป็นคนส่ง และถ้าไม่จำเป็น คุณก็จะเป็นคนที่อ่านแล้วไม่ค่อยตอบกลับ 9. คุณไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้า หรือคนที่ไม่สนิท ไม่ชอบคุยกับใครตามมารยาททางสังคม ไม่ชอบคุยกับคนที่คุณไม่รู้จักเป็นอย่างดี แต่คุณจะเลือกคุยกับคนที่สนิทเท่านั้น เมื่อไหร่ที่คุณได้คุยกับคนที่สนิท คุณจะเป็นคนที่คุยเก่ง และคุยเยอะจนกลายเป็นเรื่องที่ผิดปกติไปเลย ตอนนี้คุณคงรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเป็น อินโทรเวิร์ด ไม่แปลกใจว่าทำไมคุณถึงมีลักษณะนิสัยในแบบที่ว่ามา การเป็น อินโทรเวิร์ด ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนผิดปกติ หรือแปลกแยกจากสังคม แต่คุณคือคนที่เก็บรายละเอียดทุกอย่างรอบๆตัว และคุณคือคนที่มีโลกส่วนตัวที่มีประสิทธิภาพสูง จากจำนวนประชากรโลกทั้งหมด มีประชากร 25-40% ที่มีบุคลิกภาพแบบนี้ ในทางจิตวิทยา อินโทรเวิร์ดคือบุคลิกภาพแบบหนึ่ง ถ้าแปลเป็นภาษาง่ายๆ คือบุคลิกภาพแบบเก็บตัว ในความเป็นจริง ทุกคนไม่ได้เป็นอินโทรเวิร์ดหรือเอกโทรเวิร์ดเพียงด้านเดียว แต่สามารถมีลักษณะทั้งสองด้านอยู่ในตัวเอง ในอัตราส่วนที่แตกต่างกัน บุคลิกภาพแบบอินโทรเวิร์ดและเอ็กโทรเวิร์ดมีในทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพแบบใดมากกว่า มันก็คือบุคลิกภาพหนึ่งที่อยู่ติดตัวคุณ มันคือความเป็นคุณ อย่าพยายามบังคับตัวเองให้เป็นในสิ่งที่ไม่ได้เป็น จงยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น และจงเป็นคุณในแบบที่ดีที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์แชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ